สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูชัชดาพันธ์แก้วค่ะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะปิดเทอมไป นักเรียนทำอะไรกันบ้างเอ่ย สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์แรกนะคะ ที่เราจะ เรียนกันในภาคเรียนที่สองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน มีวันสำคัญอะไรคะนักเรียน ไหนใครตอบครูได้บ้างคะ อ่ะวัน วันอะไรคะ อ่าวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ วันลอยกระทงมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ เราจะ รู้ได้อย่างไรคะ มีใครตอบครูได้ไหมคะ อ่าหนึ่งค่ะ ดูจากปฏิทินถูกต้องไหมคะ สองค่ะ ค้นหาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ค้นหาจากอินเทอร์เน็ตเราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต ค้นหาผ่านเว็บไซต์อะไรคะ เก่งมากค่ะ เว็บไซต์ google ดอท คอม นั่นเองค่ะ Google รู้ทุกอย่างค่ะ ยังจำขั้นตอนการค้นหาได้ไหมเอ่ย เป็นการทบทวนไปในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ งานที่คุณครูจะให้ทำนะคะ เราจะบูรณาการกันในส่วนของ วิชาต่างๆนะคะ เข้ามา คือ การใช้เทคโนโลยีนะคะ เข้ามาค้นหาประวัติของวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทำยังไงต่อคะ ไม่ว่านักเรียนจะใช้วิธีการ Copy นะคะ หรือว่าคัดลอกข้อความจากเว็บไซต์ที่นักเรียนไปค้นหามาแล้วนะคะ ลงไป ใน Canva ค่ะ จำได้ไหมเอ่ย Canva หรือว่า Canva ที่เราเรียนออกแบบไปเมื่อเทอมที่แล้วค่ะ ทำเป็นไฟล์รูปหนึ่งรูปนะคะ เอ ถ้ามีคนบอกว่าถ้าหนูไม่อยากใช้ Canva เนี่ย หนูใช้โปรแกรมอื่นได้ไหมคะในการแต่งภาพได้เลยค่ะ จริงๆโปรแกรมแต่งภาพมีเยอะแยะเลยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณครู สอนไปนะคะ ก็คือเป็น Canva เนี่ยเป็นตัวใหม่แล้วก็เป็นตัวฟรี แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ที่ให้เราเลือกใช้ได้เยอะแยะเลย ขอย้ำนะคะว่าให้นักเรียนนะคะทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้ไปเอาไฟล์ภาพจาก อินเทอร์เน็ตมา วันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่อย่าลืมใส่มาด้วยนะคะนักเรียน ไม่ว่านักเรียนนะคะจะออกแบบด้วย Canva หรือโปรแกรมตกแต่งภาพอื่นๆที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ ไม่ได้กำหนดเลยนะคะ ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานได้เต็มที่นะคะ เสร็จแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ภาพนะคะ และอย่าลืมนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือชื่อนามสกุล แล้วก็รหัสนักเรียนนะคะ ใส่ลงมาในไฟล์ภาพเลยนะคะ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ ครูรอตรวจงานอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ